โอ้น่าเป็นอะไรนะนะ
โอ้ยเฮ็ดหยังอยู่หมู่
โอ้พอดีพอดีเพราะว่าสิอบไอ้น้องแหม่
โอ้ยเฮามาแต่เกาหลีใหม่เนาะก็เลยมาเล่นน้ำเฮาน่ะมีอาการสิเว้าให้โตฟังเด้เฮ้ย โอ้ยนั่งเครื่องมาแต่เกาหลีเนาะเป็นเจ็บท้องปวดปัสสาวะเข้าห้องน้ำก็เป็นเจ็บท้องเป็นบ่คือจังบ่เลี้ยวออกบ่เหมิดไปจังซั่นแหม
นี่
สิเฮ็ดจังใดเฮ้อ
เฮาจะว่าเฮากำลังสิอบไอ้น้องแล้วเดี๋ยวนี้ ซื้อของเพิ่นมาจากอันบ้านบึง
มันเป็นแบบใด
คุณหมออันโตเห็นบ่เพิ่นอยู่ในโฆษณาน่ะ
อืมมันเป็นจังใดสรรพคุณมันแหมเพิ่น
เอาสรรพคุณมันมันก็แก้ ตกขาวแก้ เหนียวขัดนั่นล่ะ
บัดที่นี่อั่นเฮาอั่นอยากลองเบิ่งอยู่เด้ว่ามันเผื่อว่าเฮาไข้แหมเฮาก็บ่อยากไปหาหมอกินยาเนาะ
เอาล่องล่องสันมื้อนี้เฮาเตรียมพร้อมไว้ซุแนวเฮาว่าสิเฮ็ดสั่นให้โตเฮ็ดก่อนเฮาเพราะเฮาเฮ็ดหลายเที่ยแล้ว
ใส่มันเป็นจังใด มัน มันเป็นจังใดนี่มันใส่จังใดแนวใดเขานี่มันมีอีหยังแน่
มามามาเฮาสิพาเฮ็ดเฮาสิพาเฮ็ด
เอามันถ้ามันถ้าเกิดสมมุติว่าเฮาใส่แล้วมันดีเฮาก็ว่าอยากได้น้ำเพิ่นจักชุดไปไว้อยู่
บ่ยากบ่ยากเอาจังซี่นี่เฮาเตรียมอุปกรณ์เฮาแล้วให้โตไปเปลี่ยนชุดเฮาสิไปบอกวิธี
ใส่ใส่ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาไปเฮาไปเปลี่ยนข้าวหนึงก่อนเด้อ
ไปไป ยายหยุดไว้ก่อนนะยายหยุดไว้ก่อนตอนเปลี่ยนชุดพอดีพอดี
เริ่มเลยนะคะ
เฮาเตรียมพร้อมว่าสิเฮ็ดโตก็เลยมาก่อนให้โตเฮ็ดนี่เฮาเฮ็ดจังซี่ล่ะเฮาเสียบหม้อหุงข้าวขึ้นนี่เฮาใส่น้ำเครื่องเดียวเดือดบุ๊บบุ๊บบุ๊บนี่ตักตัวยานี่ตัวยานี่ใส่
เออ อืม
นี่
อันนี้มันเป็นยาสมุนไพรที่เพิ่นเตรียมไว้ถ้าเฮารักษาเกี่ยวกับพวกมดลูกแล้วก็พวกการปัสสาวะบ่บ่ติดขัดหรือว่าเกี่ยวกับพวกตกขาวอีหยังจังซั่นแม่นบ่หมู่
แม่นอยู่เฮาไปเฮ็ดนำเพิ่นสองสามเที่ยแล้วเฮาเลยซื้อมาซื้อมาเฮาเลยเฮ็ดอยู่บ้านเฮาว่าสิเฮ็ดนั่นล่ะคันโต
อืม เอาใส่ใส่ให้เฮาลองเบิ่งกันน่ะ
เอาเอาเอาคันโตมาแล้วโตลองเบิ่งคันโตซื้อไปให้โตเฮ็ดจังซี่คือเฮาเฮ็ดนี่เด้อ
อ๋อใส่
นี่ใส่สองซ้อนนี่ นี่ ซ้อนฟ้าซ้อนกาแฟเฮามุกน้ำเฮียนน้ำซ่านเฮานี่ล่ะใส่จังซี่ มันโตก็ลองลองนั่งมานี่
ว่าสิเข้าไปนั่งได้เลยแม่นบ่
เออ ก็ ลงลง นี่ล่ะเออเอาผ้าถุงย่อนย่อนลง
เข้าคนดีจักหน่อยมันเลยจึงได้นั่งยากจักหน่อย
ดึงลงดึงลงให้มัน เข้าไปอย่าให้อายมันออก นี่
เออ
เอามันรอบๆเลย
เออนางพอดีเลย
ดินตัวนี้เฮาก็เอาเฉพาะตัวเฮาเนาะ ตัวอ้วนมันละใส่ยากเลยบ่ลง เออ
เอา
นั่งจักสิบห้านาที
เฮานางยุงสี่สิบห้านาทีแม่นบ่หมู่
แม่นสั่นให้ให้ตัวนั่งก่อนเด้อเดี๋ยวเฮาเฮาสินั่งท่าให้ตัวเฮ็ดก่อน
เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่านั่งแล้วเป็นจังใดถ้าเฮาอาการดีขึ้นเฮาสิมาเว้าสู่ฟัง ตำบักหุ่งไว้ทานเด้อเฮาอยากกินตำบักหุ่งเฮาบ่ได้กินตำบักหุ่งตั้งสามเดือนพุ่น
เออเออบ่ยากบ่ยาก